อยู่ทงอยู่ทา อยู่หน้าอยู่ไฮพี่น้องว่าเบิงเขาเขียวๆกับ ธรรมชาติที่สวยงามเนาะพี่น้องชมต้นไม้ต้นหญ้าชมเขางามๆกันค่ะพี่น้องวันนี้ สวัสดีนะคะ สวัสดีพี่น้องปองปายนะคะ วันนี้จะพามาชมบรรยากาศทุ่งนาเหมือนเดิมนะคะ มารอบนี้เขาตั้งท้องแล้วค่ะพี่น้อง นี่ค่ะเพิ่นกำลังตั้งท้องแล้วนะคะ มารอบนี้ข้าวตั้งท้องแล้วนะ ข้าวตั้งท้องแล้ว น้ำก็พอดีแหละค่ะพี่น้อง น้ำก็สิพอดี เพราะว่า ฟังทั้งหน้าโคกนี่ ฝนมาบ่หอดนะคะ ฝั่งทางนี้ไม่ท่วมด้วยค่ะพี่น้อง แต่ถ้าเป็นฝั่งทางเข้าบ้านฝั่งนั้นจะท่วมเนาะค่ะฝั่งนี้จะพอดีเลยนะคะน้ำเพราะว่าฝั่งนี้เพิ่นก็เริ่มตั้งท้องคือกันนะคะ ตรงไหนที่เราหว่านก่อนเนาะมันก็สิตั้งท้องแล้วนะคะ ตรงไหนที่เราหว่านทีหลังก็ยังไม่ตั้งท้องอยู่นะคะ ทุกคน นี่ค่ะ อันนี้เป็นบรรยากาศทุ่งนาป่าสะแบงนะคะ พี่น้องนี่ค่ะ พามาอัปเดตให้ดูนะคะวันนี้ อีกฝั่งนะคะ ฝั่งนี้ก็ตั้งท้องคือกันนะคะ ข้าวกำลังเริ่มตั้งท้องแล้ว ฝั่งนี้ หว่านรอบสองนะคะกะสิ ว่าท่านเดี๋ยวออกร่วงนะคะ แต่ถ้าฝั่งที่หว่านรอบแรกนะคะ ออกร่วงแล้วด้วยค่ะพี่น้อง อันนี้ฝั่งหว่านรอบสองนะคะ ที่เราทำรอบสองเนาะฝั่งนี้ ก็สิประมาณนี้นะคะ เพราะว่าตรงที่มาตัดหญ้าก็คือมาตัดตรงนี้นะคะ ที่ลงคลิปให้เบิ่งนะคะ อันนี้คือตรงที่เราตัดหญ้าออกครั้งที่แล้วนะคะ แต่ยืนถ่ายคนละมุมเนาะ นี่ค่ะ ที่เขาตัดหญ้าออกที่ตอนนั้นหญ้าเพิ่นหลายนะคะเด็ดตัดออกแล้ว ใส่ปุ๋ยลงไปนะคะก็สีเขียวประมาณนี้นะคะ พี่น้องอันนี้เพิ่นตั้งท้องแล้วนะคะ เราจะซูมให้ดูไกลๆนะคะ อันนี้คือตั้งท้องเลย นะคะ ฝั่งที่ตัดหญ้าออกนะคะ อันนี้ให้เห็นไกลๆเลยนะคะ เพราะเพิ่นบ่ได้ตายนะคะ ก็คือเพิ่นจะสวยขึ้นกว่าเดิมและเวลาเพิ่นขึ้นมานี่คือมันจะไม่มีหญ้าเลยนะคะ ฝั่งนี้เป็นหน้าหว่านนะคะ พี่น้อง อันนี้จะหว่านก่อนหว่านรอบแรกนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ เพิ่นออกร่วงแล้วนะคะ เพิ่นใส่ห่วงเรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะฝั่งนี้จะเป็นฝั่งที่เราหว่านรอบแรกนะคะ คือเราหว่านก่อนเนาะฝั่งนี้เพิ่นก็สิ ถอกก่อนนะคะเพิ่นสิมีร่วงก่อนนะคะ นี่ค่ะ ฝนตกมาเพิ่นก็ล่มนะคะเพราะว่าเขาสูงมากเนาะเพิ่นก็สิล่ม เปเอเลียดใส่น้ำค่ะพี่น้อง ตรงใต้ต้นไม้นะคะเขาก็จะล้มนะคะ นี่ค่ะฝั่งนี้เป็นฝั่งที่หว่านก่อนนะคะ ฝั่งนี้หว่านก่อนทั้งแถบเลย แต่ออกยังบ่ทันเสมอปานใดนะคะเพราะว่า มันหว่านได้บ่เสมอปานใดเนาะค่ะรอบนี้ บางอันก็ใส่น้ำนมแล้วนะคะ นี่ค่ะ มันใส่น้ำนมใส่เม็ดแล้วนะคะ ค่ะฝั่งนี้เป็น บรรยากาศของนาดำนะคะฝั่งนี้นี่จะเป็นนาดำนะคะ นาดำที่เราลงคลิปให้ดูนะคะพี่น้องอันนี้คือ ตอนที่สวยงามแล้วนะคะตอนนี้เพิ่นก็เริ่มจะตั้งท้องแล้วนะคะ เพิ่นจะกลมแล้วเนาะป่านสาวภูธรว่ากลมค่ะพี่น้อง อันนี้คือเพิ่นตั้งท้องนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้คือตรงที่ถ่ายคลิปใส่ปุ๋ยนะคะที่ถ่ายให้ดูครั้งก่อนที่ลงคลิป อันหว่านปุ๋ยนะคะพี่น้องคือบริเวณนี้นะคะ นี่ค่ะเพิ่นก็ สวยงามเสมอกันอยู่นะคะเพราะว่า ได้มาส่อมตรงไหนที่บ่โดนบ่สวยนะคะขึ้นบ่เสมอกันเฮาก็ได้มาส่อมนะคะ ส่อมให้เพิ่นได้ขึ้นเสมอกันเนาะค่ะ ฝั่งนี้จะเป็นนาดำทั้งหมดเลยได้ค่ะพี่น้อง ยาวไปถึงพุ่นละค่ะกออ้อยยาวๆพุ่นละค่ะพี่น้อง เพราะว่าเฮาจะแยกไว้ นาดำฝั่งหนึ่งนาหวานฝั่งหนึ่งนะคะ ทุกปีนาหวานจะทำไม่เยอะนาดำจะทำเยอะกว่านะคะ แต่พอดีปีนี้ ฝนมาแบบไม่ทันตั้งตัวเนาะเราก็เลย หากาบ่ทันนะคะพี่น้องมันกามันบ่เพียงพอนะคะปีนี้ ไปค่ะเฮาไปชมยาวๆกันเลยเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ทุกไลค์ทุกเลิฟที่เข้ามานะ มาชมคลิปนะคะ ฝากบ้านหลังน้อยๆหลังนี้เด้อค่ะพี่น้อง รักน้อยๆแต่ก็ขอให้รักนานๆนะคะ เจอกันคลิปหน้าด้วยค่ะพี่น้อง บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย